สีใสแล้วพี่คิดถึงเพลงอะไรคะ
ถ้าพูดถึงอาจารย์สังข์ทอง สีใสแล้ว เราก็จะนึกถึงตำบลจระเข้สามพัน เพราะว่ามีบทเพลงอยู่บทเพลงหนึ่ง ชื่อว่าเพลงคิดถึงบ้านเกิด ซึ่งในบทเพลงเนี่ยได้กล่าวถึงบ้านเกิดของอาจารย์สังข์ทอง ผมเลยคิดถึงเพลงนี้ขึ้นมา
เสียงเพลงคิดถึงบ้านเกิด ทำให้ผู้คนมารวมตัวกันที่สะพานท่าก้านเหลือง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี พิธี หนุ่มจากอำเภอเมือง ได้เดินทางมาร่วมในการรำลึกนึกถึงสังข์ทอง สีใส เจ้าของบทเพลง
เออพอดีผมก็ได้ได้ยินเรื่องผลงานของเขานะครับเออที่จระเข้สามพันนะครับ แล้วพอดีผมได้มีโอกาสเออเคยมาทำงานที่นี่บ้างเป็นบางครั้งนะครับ ก็เลยได้ยินเรื่องราวของเขามาบ้านบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าเนี่ยมีการฉายหนังสังข์ทองนะครับ ผมก็เลยตามมาดูครับผม
ในวันนี้ที่ตำบลจระเข้สามพัน มีการฉายหนังเรื่องโทน หนังที่สังข์ทอง สีใสได้เป็นนักแสดง ตัวของสังข์ทอง สีใสหรือน้าเปี๊ยก นับว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในฐานะศิลปิน นักร้อง นักแต่งเพลง และนักแสดง จึงทำให้ผลงานเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน โดยเฉพาะผู้คนในหมู่บ้านจระเข้สามพัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเอง
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับของสังข์ทองเนี่ยเริ่มมีชีวิตกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยเริ่มมีวิทยุชุมชนเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ของอำเภออู่ทองนะครับแล้วก็มีคนในอู่ทองคนในจุในจังหวัดสุพรรณบุรีโทรศัพท์ไปขอเพลงของสังข์ทองไม่ว่าเป็นเพลงคิดถึงบ้านเกิดหรือว่าจะเป็นเพลงรักข้างกำแพงทำให้เพลงของสังข์ทองเนี่ยกลับมาฮิตในหมู่แฟนเพลงกันอีกครั้ง
คือน้าเปียกอะเป็นคนขี้ร้อนมาก ปกติแกจะมีผ้าขนหนูห้อยคอ แล้วก็มักจะเอาหัวจุ่มเข้าไปในโอ่งที่อยู่หน้าร้านน้าเปียกเป็นคนใจดีค่ะ ยังเคยอุ้มแล้วก็พาขี่คอเดินเล่นในวัด ตอนนั้นนะน้าเปียกเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว แต่ว่าเป็นคนไม่ถือตัวเลย พอต่อมาเนี่ยได้ชมการแสดงของน้าเปียกแบบเต็มวงเลยอะที่วัดโพธารามในงานบุญเดือนซ้ำอะเพื่อรำลึกถึงหลวงปู่เปียน ซึ่งเป็นบุคคลที่น้าเปียกอะนับถือมาก
ด้วยความพยายามมานะอุตสาหะ แม้มีอุปสรรคเรื่องหน้าตา แต่สังข์ทองก็ใช้ความสามารถของตนเอง สร้างผลงานให้โด่งดัง เป็นที่รู้จักของคนมากมายทั่วไป และกระนั้นบทเพลงคิดถึงบ้านเกิด ยังได้กล่าวถึงถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง เป็นตัวอย่างในการไม่เคยลืมที่ที่ตัวเองจากมา ถึงแม้เจ้าตัวจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ตาม จึงทำให้ผู้คนในจระเข้สามพัน ต่างยกย่องเขาในฐานะศิลปินตัวอย่างแห่งบ้านจระเข้สามพัน ศิลปินที่ยังคิดถึงบ้านเกิดของตัวเอง สังข์ทอง สีใส นักข่าวพลเมือง กลุ่มรักบ้านเกิดสุพรรณบุรี รายงาน